F.Kadioglu กระชากมาหนึ่งที pinpoint crossing cross เข้ามา นิ่มนิ่มมาอีกจังหวะหนึ่ง double touch โอ้โห ไปแล้ว ยึกยักตัดเข้าซ้ายลองหลอดมุ่งม่วง นิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็แนะนำทุกคนใช้ตัวนี้เลยนะ F.Kadioglu นะ เป็นฟูลแบ็กของเฟเนบาเช่นะทุกคนนะ ก็สามารถเอาไปไปแลกกันได้นะ ใช้ดราก้อนบอลห้าดาวนะ มาดูว่าแลกที่ไหนนะ ผมก็จะ พาไปแลกกันเลย ก็เข้ามาที่ ตัวที่ เป็นลีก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 นี้เลย สุดท้าย เอาดราก้อนบอลเข้ามานะทุกคนนะ ใช้ดราก้อนบอลห้าดาวนะ ก็ถ้าใครไม่มีก็ไปเล่นให้ครบสิบห้าตา มันก็จะได้ห้าดาวมาตัวหนึ่ง ก็จะได้ตัวนี้เลย ก็ไปแลกกันได้นะ ถ้าใครไม่มีแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เปิดบอลแม่นๆนะ เขาเป็นชาวตุรกีด้วย สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เอง อายุ ยี่สิบสี่ ปี ถนัดเท้าขวานะ ก็ไปหามา หาดราก้อนบอลมาแลกได้ ทุกคนก็ไปดูกันเลยว่า มันจะเล่นดีหรือเปล่า ก็ดูคลิปนี้จบก็เอาไปตัดสินใจกันเองนะทุกคน ก็ตัวนี้ความสามารถพิเศษของเขาก็จะอยู่ ที่ความอึดนะ ดูเขาเขาเล่นแบ็กซ้ายนะ แต่ว่า ดูค่าพลังพื้นที่นะ ก็แนะนำให้เอาไปยืนแบ็กขวามากกว่านะทุกคนนะ เป็น attacking full back ด้วย ผมชอบเลยสไตล์นี้นะ แล้วก็ดูค่าพลัง โอ้โห ball control dribbling อะไรพวกนี้ เรา pass lofted pass ดีหมด เขียวหมด ลูกปั่นก็ดี เลื่อนลงมาก็ speed ก็เร็ว แล้วก็ speed ต้นก็จัดจ้านด้วยนะทุกคนนะ เก้าสิบ ขึ้นเลยนะ ก็นี่เลย stamina โอ้โห เก้าสิบเจ็ด วิ่งไม่มีหมดนะทุกคน balance ก็ดีด้วยนะ แล้วก็ skill ที่ผมชอบมากเลยก็คือ double touch แล้วก็ pinpoint crossing นะทุกคนนะ ที่แบบหลักๆที่ เอาไว้เปิดเลยนะ skill นี้นะ ก็นอกนั้นก็ดีหมดนะทุกคนสำหรับแบ็ค โหดมาก skill แต่ละ skill นะนึกว่าปีก ผมว่าน่าจะเอาไปเล่นเป็นปีกขวาได้นะแบบนี้นะ มา เอาตั้งไปเป็นแบ็คขวา แล้วก็เอาไปลง rank กันเลยว่าจะมันจะโหดสักแค่ไหนนะ ก็ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าตัวนี้จะโหดสักแค่ไหนนะ จะพอให้ทุกคนไปแลกใช้กันหรือเปล่านะ Kadioglu นะมา ไปดูกันในเกมเลยครับว่า Kadioglu จะโหดหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับ มาลง rank ด้วยก็รี rank มาใหม่นะทุกคนอยู่แค่ rank Division สามเองนะของผมก็รีมาใหม่แล้ว มาดูกันเลยว่า Kadioglu ของเรามันฟิตหรือเปล่าเนี่ยตาเนี้ยก็โอ้โห หัวตั้งเลยนะโอ้โหน่าจะแบบโหดน่าดูวิ่งสุดตรงสุดขึ้นสุดเลยนะน่าจะแบบนี้นะ มาดูทีมเขาโอ้โห ของแต้ของแต้ แผนดีด้วยนะสี่หนึ่งสองสามแล้วก็ตัวก็โหดด้วย มาไม่เป็นไร ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están?
ก็ใช้โค้ดเป็น
Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol.
โค้ด เอริกเทนฮากนะก็แผน
Le ideal, cielo despejado y una temperatura agradable.
เนี่ยแผนก็มีอยู่นะสี่สองหนึ่งสามนะอยู่ที่
Las condiciones perfectas
แซม เบียทุกคนก็
para jugar al fútbol.
ไป
Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para venir a sentir y disfrutar
หากัน ได้มา ดูกัน เลยว่า กาดิโอ กูของเรานั้นมันจะแบบโหดหรือเปล่านะตอนนี้แทงมาก่อน
este apasionante encuentro.
ติดเลยลูกแรกก็ส่งพลาดซะเลยนะทุกคนโชว์ไปเลยให้เขารู้นะ
Es un estadio muy imponente, el escenario perfecto para un partido como este.
ว่า โหดหรือเปล่า นะมา ดูกันต่อเขาจี้มาแล้วเข้ากลางมาเดยองเข้ามาที่
Pónganse cómodos, amigos.
โดนดักไว้
El partido ya se está jugando.
คืนมาที่เคียซ่า ให้ มาหนึ่งแล้วก็แทงออกมาที่แบ็คแฮมโอ้
Manchester United frente al Milan.
โหโล่งเลยลูกนี้แบ็คแฮม
Linda pelota que bien movió.
เปิดหลอดม่วงเข้าไป
Ahí la tiene, puede venir el gol. Tira el cabezazo terrible.
นิ่มโอ้โหไม่นิ่มยิงอีก เรียบร้
El arquero se la entregó.
อย
¡Golazo!
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะทุกคนนะเร็วมากนะ
¡Golazo!
แปด นาทีเองก็
Gritar con fuerza. ¡Que explote el corazón!
ซัดไปแล้วหนึ่งลูกนะ
Un verdadero golón.
แต่ว่า
Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
ตัวที่เราจะรีวิวนั้น ยังไม่ได้แบบ
Qué bárbaro, qué fenómeno de futbolista.
มีพิษ สงอะไรเลยนะเพราะว่าเขาเป็น
Ese olfato, esa intuición,
ฟูลแบ็ก นะมันก็เลยแบบ อาจจะแบบไม่เด่นอะไรเท่าไหร่นะถ้าไม่
el oportunismo,
จับขึ้นมายืนปีกนะแต่ว่าไม่เป็นไรผมจะทำให้มันเด่นนะตานี้ดู
son solo algunas de sus tantas virtudes. Un comienzo fantástico de la mano de un jugador
ขึ้นมา เวียระเข้ากลางมาเอสซีออกมา
justamente fantástico.
ที่ริมเส้นแบ็ค
El arquero reaccionó bien en el primer disparo, pero terminó dejando la salida.
แฮม ดูไหน กาดิโอกูอยู่ไหนรออยู่ นะกาดิโอกูวิ่ง
Perfecto lo que hizo.
สี่อืมพึ่ง
Siguió atento a la jugada y anticipó a todos.
มานะ อยู่มาที่กาดิโอกู
Igual
ไม่ถึง
hay una gran responsabilidad del rival por ese rebote.
ก็จะ ปั้นเลยนะ ถึงเขาจะเป็นแบ็คเราก็ปั้นนะ
El Milan se encuentra en desventaja desde los primeros minutos.
มา ดูแล้วจะปั้นหรือ เปล่าหรือจะโดน ถ้าอยู่อืม
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
พลาดเอ็มบัปเป้แทงมาให้เพื่อน อืมล้ำหน้า ก็ทำไมมัน เป่าช้าจังว่าล้ำ
Lewandowski quedó por delante del último defensor.
หน้า ไม่เป็นไร
Offside.
ก็เป็นลูกตั้งเตะของผมนะ ตั้งเตะจากเส้นประตู จะถึงเส้นประตูแล้วนะเมื่อกี้นะ เปิดออกมา โขกไว้อืมไม่ได้อ่ะหูโดนหรือเปล่าลูกนี้ก็ชน
Messi.
ไว้
Puyol gana el balón poniendo la pierna.
ยังได้อยู่อยู่ไหนกาเดโอกู กาเดโอกูให้มา
Saque desde la banda.
ติดอีกแล้วยังไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรเลยนะกาเดโอกูของเรา ไม่เป็นไร เข้ากลางมาที่มาเกเล่ขึ้นมา ให้มา เติมสิ เติมสีกาดิโอกู เมสซี่ให้ออกมา รอกาดิโอกูอย่างเดียว ดับบรรทัด ไกลเกินเมื่อกี้ แต่ยังได้อยู่ออกมา กาดิโอกูวิ่งแล้วกาดิโอกูลองเปิดนุ่งโค้ง โอ้โห เปิดดีอยู่นะทุกคนนะว่าไม่ได้นะ เมื่อกี้นี่ก็แบบ ปกติมันบางตัวมันไม่เปิดแบบนั้นนะ อันนี้มันมี pinpoint crossing แล้วก็แบบ ค่าการปั่นค่าการเปิดมันดีอยู่นะ ตัวนี้นะ Kadioglu นะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้นะ แต่ว่าดูเกมนี้ก่อนนะว่าควรจัดหรือเปล่า ดูเขาแทงไหมก็ดักไว้ได้ Kadioglu ออกมาที่แบ็คแฮม คืนก่อนหนึ่งทีเข้ากลางมา เมสซี่ออกมาที่แบ็คแฮม Kadioglu อยู่ไหน Kadioglu วิ่งแล้วให้สิ ไม่ให้ โอ้โห แย่งไปเอาเองเลยลูกนี้ก็ลองเปิดทุ่งโค้ง นิ่มนิ่มโอ้โห ได้ assist เลยลูกนี้ Kadioglu นะ ดูเขาไม่ให้ดูด้วย เปิดดีมากนะทุกคนนะ ปกติถ้าใครไม่มีแบบ skill เปิดหรืออะไรเขาไม่เปิดแบบนั้นนะ มันจะเปิดออกหลังไปบางตัวนะ ก็แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอ้ เปิดโหดเลยนะ เปิดแบบได้ลุ้นตลอดเลย มาดูกันต่อ ถ้าใครไม่มีแบ็คที่แบบเปิดแม่นๆก็แนะนำเลยนะทุกคนนะ แถม stamina เยอะด้วย แรงไม่มีหมดนะทุกคนวิ่งทั้งเกมมาไม่ได้เปลี่ยนตัว มา แต่ว่าดูกันต่อออกมาที่ปูโย ปูโยโดนดักแล้ว แบ็คแฮมจี้ก่อน จี้ไปก่อนให้เอริกโตน่าแตะหนึ่งทีสับ ช้าเกินไปนะเมื่อกี้นะ ก็ออกหลังไปแล้ว มาไม่เป็นไร ก็ยัดเข้าเสาแรกเลยดีกว่า ไม่ยัด เข้ามาที่เฮล่าดีกว่า มาใจเย็น หาก่อน หาก่อนอยู่ไหนอยู่ไหน มันไงอยู่ข้างหลังไงรอปั่นดู ติดเมสซี่โอ้โห เมสซี่ไม่ให้เกิดเลยนะ ไม่ให้ Kadioglu เกิดเลยเมื่อกี้ แต่ยังบรรทุไม่ผ่านอีกแล้ว มายังได้อยู่ลองปั่นดูอีกทีนึง เต็มมือเลยลูกนี้ ก็น่าจะหมดเวลานะ พ่วงออกมากันหมดเวลาครึ่งแรกโอ้โห หมดเวลาแบบโขกโชว์ด้วยนะ Kadioglu นะ อ่ะ โอ้เขายังไม่ได้ยิงผมเลยนะ ผมยิงไปห้าครั้งแล้ว ไม่เป็นไร เพียงแค่กองหน้าตัวเดียวพอ Kadioglu เปิดต่อครึ่งหลัง เดี๋ยวจะเอาไปยิงสักลูกอยู่นะ มา ดูกันต่อครึ่งหลัง สองประตูต่อศูนย์แล้วนะ เขาจะยอมแพ้หรือเปล่าเอาวิ่งมาทื่อๆแบบนี้ก็แทงหนึ่งทีไม่ผ่านเทน เทนทำไงเดยอง เข้ามาก็ติด ออกมาที่เวล่าแทงมาที่แบ็กซ้าย เข้ากลางมา
Me parece que estaba cantado el cambio.
เห็นแล้วแบ็คแฮม
Está habilitado.
ไม่ถึง ว่าจะให้แบ็คแฮมซะหน่อยนะ แต่ยังวิ่ง
Era un contragolpe soñado.
ชนได้อยู่
Tenía opciones de sobra para elegir,
เข้าออก มาที่เคียซ่า เคียซ่า
pero se equivocó de manera increíble, casi
ให้เพื่อนมา โดนชนซะก่อนนะเนต้าแข็งมากทุกคน
con displicencia.
เข้ามาก็โขกไปได้โอ้โหเห็นไหมทุกคนก็โขกดี
Y siguen chocando contra el paredón.
ด้วยนะประเด็นนะ
Así va a ser difícil, muchachos.
ไม่ถึงนะ
Una tibieza imperdonable.
โอ้ทำไมเขาไม่เล่น
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
ไม่เล่นหรือ ไงอ้าวยืนแล้วทุกคนออกหรือเปล่า
Hizo todo lo contrario.
แล้ว เราจะเพิ่งยิงเอาเขาไม่ได้ออกนี่หว่าเอายืนเฉยเลย ไม่เป็นไร นั่นไงไล่แล้วมาที่คาดิโอกุ double touch หนึ่งทีแล้วตัดเข้าในลองสองหลอดม่วงม่วงดูนิ่มนิ่มโอ้โห กาดิโอกูโอ้โหโหดอยู่นะทุกคนนะ เพราะว่าน่าจะเอามาเล่นปีกขวานี่น่าจะมันเลยนะถ้าใครไม่มีปีกขวานะ ก็เดี๋ยวผมก็จะจบตานี้แล้วก็อาจจะเอาไปลองปีกขวาดูนะแต่ว่าอันนี้แบบให้มันเล่นเป็น
Verdaderamente increíble.
ฟูลแบ็กก่อนนะเผื่อจะได้แบบ ฟูลแบ็กผมไม่ค่อยมีด้วยนะก็จะเอาตัวนี้แหละลงแรงไปเรื่อยๆนะ
Casi, casi.
อ้าวโดนเลยลูกนี้ หนึ่งสามนะตีไข่แตกแล้ว ก็ มันน่าจะไม่มีอะไรนะน่าจะตามผมไม่ทัน
Explote la garganta, que explote el corazón.
สามประตูต่อหนึ่งแล้ว ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วดูหลอกเลยดูหลอกแล้วก็จี้
El autor de un golazo.
จี้ไปก่อน
Descuentan, pero todavía están a dos goles.
ประเด็นเดี๋ยวเขาเร็วด้วยนะนี่ไงล่ะ ก็ โดนชนไป
Tenía el arco Supercell. Si lo erraba, lo liquidaban, ¿no?
ออกมาที่ปีกขวาเมสซี่
Una jugada muy inteligente, muy bien pensada.
เมสซี่โดนชนอีก แล้ว หาหาก่อน
Habilitación justa y buena ubicación para controlar y definir.
หาคาดิโอกู อืมคาดิโอกูนี่ไงยังได้อยู่แทงให้คาดิโอกูอีก
Se reanuda el partido. La diferencia es ahora de dos goles.
จะปั้นตัวเดียวเลยให้ วิ่งไปยิงอย่างเดียวเลยโหไม่โดน ชนไว้
Mbappé.
มาที่คาดิโอกู จีก่อน โอ้โหเขาอึด
Qué bien habían armado el contragolpe,
จริงๆนะทุกคนก็วิ่ง speed ได้ ตลอด นะนี่ดักได้อีกแล้วแทง
pero qué bien.
ดู
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
ไม่ ผ่านนิดเดียว ทำไงออกข้างมา คาดิโอกูอยู่ไหนคาดิโอกู
Mbappé.
ดักไว้ได้ เข้ากลางมา
Revienta el balón.
ออกมาที่เคียซ่าเคียซ่า double touch แต่ยังได้อยู่นะ
Chiesa.
คาดิโอกูอีกครั้งหนึ่ง double touch โอ้โห
Una sutileza para eludir al rival.
double touch แล้วก็ ตอกไปหนึ่งที
Es muy hábil con el balón, pero lo marcaron muy bien.
ไม่ผ่าน ยังยัง เขาสวนแล้ว
Quiso irse solo, pero lo cortaron bien.
ยังได้ อยู่
Fue un buen intento.
ให้มาที่คาดิโอกูอีกครั้งหนึ่ง แทง ว่าจะแบบ one two ซะหน่อย
Lee bien y corta el pase.
ไม่ผ่านยัง ได้อยู่
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
คาดิโอ กู ยกมา
Fue buena, ¿eh?
เอายังได้อยู่
Muy, muy cerca de tomar a los defensores por sorpresa.
ไม่ ได้อยู่ดีนะ ว่าจะได้แอสซิสต์เพิ่มก็ไม่ได้นะ ว่าจะได้ทั้งแอสซิสต์แล้วก็แบบสกอร์ด้วยนะไม่ได้เลย
Chiesa.
มา ดู
Messi.
ไม่ถึงว่าจะให้ Kadioglu เปิดหน่อยไม่ยิงดีกว่าดูกันนะคืนมา Kadioglu
Y la tira atrás.
อีกครั้งหนึ่ง Kadioglu double touch แล้วลองเปิดหลอนมุ่งม่วง ใกล้เกินไปนะ น่าจะแบบหมดเวลา
Agregaron solo dos minutos más.
แล้วนะทุกคนนะเขาก็ไม่เล่นแล้ว
¿No?
ดูเ ขายืนแล้ว
Muy flojo el pase.
น่าจะหมดเวลาแล้วนะก็
Señoras, señores,
ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะถ้าใครไม่มีก็
árbitro marca
สามารถเอาดราก้อนบอลห้าดาวไปแลกได้นะครับ
Se ha terminado.
ก็ถ้าโหดไม่โหดก็ดูคลิปนี้ได้นะว่า
El estar contento, sus muchachos
ควรจะเอาไปเล่นหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะ ดู หกจุดห้า
no le fallaron.
ก็ถือว่าโอ้โหเยอะ
Y Dieguito, ¿qué me contás del partido?
อยู่นะสำหรับแบบแบ็คนะ หกจุดห้า นะก็ประมาณนี้เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ